ประเทศไทยมีจุดดำน้ำติดอันดับโลกที่สามารถดึงดูดนักดำน้ำท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เข้ามาเยี่ยมเยือนได้เสมอมา สองนักศึกษาจากต่างมหาวิทยาลัยเลือกที่จะมาฝึกงานธุรกิจดำน้ำสู่การเป็น divemaster ด้วยเหตุผลของแต่ละคน
มันเป็นโอกาสที่แปลกใหม่ครับ ก็ส่วนใหญ่ นักศึกษาฝึกงานท่องเที่ยวมักจะ มองในด้านสายการบินกับโรงแรมแล้วก็บริษัททัวร์ครับ แล้วก็ ผมเห็นว่าการดำน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยังไม่ แพร่หลายในเมืองไทยครับ ก็เลยสนใจ
เป็นการตามฝันในวัยเด็กด้วยครับ อยากจะดำน้ำอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ในเมื่อมีโอกาสก็เลยอยากจะคว้ามันไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ผู้ที่ประกอบอาชีพ divemaster หรือเรียกเข้าใจง่ายๆว่าไกด์นักดำน้ำคนไทยกลับมีไม่มากนัก ด้วยค่าเรียนที่มีราคาสูง จึงทำให้โอกาสของผู้ที่ประกอบอาชีพส่วนใหญ่คือชาวต่างชาติ
You must to pay like minimum 100,000 baht if you're starting from open water course until divemaster. So for sure, not a lot of Thai people can spend this money for that. If coming in education system in the university, everything will become free. So like this, we can change this market and can have more Thai people, more Thai divemaster.
อาจารย์ดรช
เวลานี้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้มีการส่งเสริมการฝึกอาชีพในธุรกิจดำน้ำและการท่องเที่ยวทางทะเลให้กับนิสิตไว้อย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนไทยรุ่นใหม่เพื่อการประกอบอาชีพในอนาคต
อย่างเช่นของมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยมีหลักสูตรในเรื่องของการจัดการโรงแรมนะคะและการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นหลักสูตรหนึ่งนั้นหลักสูตรนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีวิชาในเรื่องของการดำน้ำนะคะเป็นวิชาเลือกเสรีให้กับนิสิตนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะไปประกอบอาชีพได้เช่นเดียวกัน
เราอาจจะมองว่าอีกหน่อยประเทศไทยเนี่ย อาจจะวางบทบาทในการเป็นศูนย์กลางของการดำน้ำในภูมิภาคอาเซียนโดยเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยเนี่ยนะครับไปยังประเทศอื่นๆที่มีทะเลแล้วก็สามารถดำน้ำได้นะครับอย่างเช่นอินโดนีเซียนะครับหรือว่าฟิลิปปินส์ซึ่งก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการดำน้ำเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่า มันเป็นโอกาสสำคัญ
ไกด์นักดำน้ำเป็นอาชีพด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เกี่ยวข้องกับทะเลโดยตรง ดังนั้นหากประเทศไทยมีคนไทยประกอบอาชีพนี้มากขึ้น ย่อมส่งผลดีในหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอนุรักษ์ทะเล การถ่ายทอดสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลท้องถิ่น ประวัติศาสตร์ทางทะเล รวมถึงวิถีชีวิตทางทะเล ที่คนไทยย่อมเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่า และหากมองในมุมสำหรับคนที่มีบ้านเกิดติดทะเล มันยังเป็นอีกงานหนึ่งที่ทำให้พวกเขาสามารถประกอบอาชีพในท้องถิ่น เพื่อใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาบ้านเกิด ไปพร้อมๆกับการสร้างรายได้ที่ไม่ต่างกันเลยกับการทำงานในกรุงเทพ นักข่าวพลเมือง Dolphin Divers เกาะช้าง รายงาน